สวัสดีครับผมจันโทโซล่าเซลล์นะครับพาพี่น้องมาดูนะครับว่าโซล่าเซลล์สูบน้ำจะเป็นอย่างไรในขณะที่ไม่มีแสงแดดครับผม ในช่วงบ่ายสองโมงนะครับแดดไม่มีนะครับผมดูเงาไม่มีเลยนะฮะไปดูน้ำกันนะครับว่าสี่แผงจะสูบน้ำได้มากน้อยขนาดไหนครับ นะครับแผงโซล่าเซลล์สี่แผ่นด้วยกันเนาะนะครับผมไปดูกันนะครับว่าน้ำได้ขนาดไหนนะครับในขณะที่ไม่มีแสงแดดครับนะครับในช่วงที่ไม่มีแสงแดดเลยนะครับผมน้ำก็ยังไหลนะครับเกือบเต็มท่อนะฮะเกือบเต็มท่อเลยนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมไม่มีแสงแดดนะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วก็น้ำก็ยังไหลเกือบเต็มท่อนะครับผมเพราะว่าแผงของเรานะครับปรับไปด้านทิศตะวันตกด้านที่มีดวงตะวันนะครับแดดก็เลยสามารถทำงานให้ปั๊มเนี่ยได้มีน้ำ